วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จะอยู่ยังไงในวันที่เพื่อนร่วมงานน่าตบ ฟังดูแรงเนาะ แต่เอาจริง มันก็ตรงใจใครหลายคนแหละ แต่วันนี้เราจะไม่มาบ่น ไม่มาระบาย เราจะพูดแบบจริงจังว่าต้องทำยังไง ถึงจะไม่ตกเป็นเหยื่อ ไม่เสียพลัง และยังใช้ชีวิตต่อไปอย่างสบายใจ อย่างแรก ตั้งหลักให้ดี อย่าให้ใครลากเราไปเล่นเกมของเขา เพื่อนร่วมงานบางคนเขาไม่ได้อยากทำงาน เขาแค่อยากสร้างดราม่าให้ทุกคนหันมาสนใจเขา ถ้าเราเผลอไปตอบโต้ด้วยอารมณ์ เท่ากับเรากลายเป็นตัวประกอบให้เขาไปแล้ว วิธีตั้งหลักคือ หยุดใจตัวเองก่อนทุกครั้งที่รู้สึกอยากกรี๊ด นึกถึงเป้าหมายใหญ่ของเราก่อน เช่น ฉันมาทำงานเพื่อเงิน ฉันไม่ได้มางัดกับใคร จำไว้ว่าคนฉลาดเขาไม่เล่นเกมของคนโง่ แยกให้ออก ใครคือศัตรู บางทีเราหมั่นไส้เพื่อนร่วมงาน เพราะเขาดูเก่ง ดูอวด ดูเอาหน้า แต่ถ้าเรามองลึกลงไป เขาอาจจะแค่กลัวจะถูกกลืนในองค์กร สิ่งที่ควรทำถอยออกมา ดูในมุมที่สูงกว่าเขา เหมือนเราเป็นผู้กำกับที่ดูนักแสดงเล่นบทอยู่ ใช้สมองนำหน้าใจ แล้วถามว่าเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างมีกลยุทธ์ยังไง เราไม่ได้มาทำงานเพื่อชนะใคร แต่เราต้องชนะตัวเองในเวอร์ชั่นที่อยากกระโดดถีบใครให้ได้ก่อน แก้เผ็ดแบบเนียนๆ โดยไม่ต้องเปลืองพลังงาน บางคนสมควรได้รับบทเรียน แต่บทเรียนนั้นไม่จำเป็นต้องได้มาในรูปแบบด่ากลางแผนกนะคะ วิธีแก้เผ็ดแบบคนฉลาด ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ พอเขาโยนคำเหน็บมา อย่าให้แววตาเราสั่นเลยค่ะ ยิ้มจางๆ แล้วหันไปทำงานต่อ เก็บข้อมูล เก็บหลักฐาน พอเขาพลาด เราจะไม่ด่าซ้ำ เราจะให้เขาจมกับความผิดพลาดของตัวเอง และถ้าถึงจุดที่ต้องคุยกับหัวหน้า เราก็มีทุกอย่างพร้อม จำไว้ว่า คนที่แค้นแบบเงียบๆ มักจะมีพลังมากกว่าคนที่โวยวาย ทำชีวิตเราให้ดีขึ้นทุกวัน เพื่อให้เขาทำอะไรเราไม่ได้ แทนที่เราจะเสียเวลาคิดเรื่องเขา ให้เอาเวลานั้นมาทำ3อย่างนี้ 1. upskill ตัวเอง ยิ่งเรามีค่าต่อองค์กรเท่าไหร่ คนไร้สาระก็ยิ่งไม่มีอำนาจ 2. สร้างเครือข่ายของตัวเองในที่ทำงาน มีพยาน มีพวก มีคนเข้าใจ 3. ทำให้ตัวเองดูน่าเชื่อถือ ไม่ใช่เพราะต้องแข่งกับใคร แต่เพราะเราควรเป็นแบบนั้น จำไว้ว่าความสำเร็จของเราคือการแก้แค้นที่งดงามที่สุด รู้จักถอยเมื่อถึงจุดที่ไม่ไหว บางทีทำงาน เจอเพื่อนร่วมงานแย่ๆ กวนประสาทเกินจะอยู่ด้วยจริงๆ อย่าฝืนอยู่ในที่ที่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ชีวิตเราควรมีคุณค่ามากกว่านั้น ถ้าใจเริ่มหด เหนื่อยสะสมจนรู้สึกว่าแค่ตื่นมาก็ไม่อยากเจอคนแบบนั้นแล้ว ก็อาจถึงเวลาวางแผนหาทางออกอย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกอยู่ในที่ที่ดีกับเรา การไม่ตบใครสักคนในวันที่อยากตบ คือชัยชนะของคนมีระดับ เราไม่จำเป็นต้องด่ากลับ ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องประกาศว่าเราเกลียดใคร แค่เราเลือกจะรักษาระดับของตัวเอง เลือกที่จะไม่หล่นลงไปเล่นเกมคนไร้สติ แค่นั้นเราก็ชนะแล้ว จำไว้นะคะว่า ชีวิตของเราไม่ควรถูกคนกวนประสาทคนเดียวมาคุมจังหวะ เราจะเลือกเองว่าจะอยู่เหนือหรือจะจมไปกับเขา